สวัสดีครับ คลิปนี้มีที่คุ้มๆมาแนะนำกันอีกหนึ่งแปลงนะครับผมเป็นสวนทุเรียนสุดคุ้มเลยนะครับผม ทุเรียนใหญ่แล้วนะครับ สามารถเก็บผลผลิตได้ครับผม เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ เนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ขาย สิบ ล้านนะครับผมตกไร่ละ เก้าแสนบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับสำหรับสวนทุเรียนปกติแล้วไร่หนึ่งก็หลักล้านนะครับ ติดถนนนะครับ ทางเข้าออกสบาย พิกัดที่ดินอยู่วังจันทร์นะครับ จังหวัดระยอง สนใจเยี่ยมชมสวนโทรติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปครับผม คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ รายละเอียดจะเด้งขึ้นมา ซื้อสักไม่กี่ปีก็คืนทุนแล้วครับผม คุ้มๆเลยครับ เดี๋ยวก็ได้กำไรนะครับ ที่ราคาขึ้นทุกวันครับ สวนอยู่ในหมู่บ้านนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ไม่ได้อยู่ในป่าในเขานะครับ อยู่ในหมู่บ้านการเดินทางสะดวกสบายนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนสสี่จนะครับผมปลอดภัยหายห่วงนะครับ ถ้าสนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ